สวัสดีค่ะ ช่อง mystar นะคะ เรื่องย่อละครผาแดงนางไอ่ใน EP ที่ 3 ถึง EP ที่ 6 ที่ฉายในวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคมนี้ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ไอ่คำที่เห็นผาแดงมาเจริญสัมพันธไมตรีกับนครเอกชัตทีตา ก็นึกโมโหเพราะผาแดงโกหกที่บอกว่า เป็นเพียงแค่ชาวบ้านต่ำต้อยไม่คู่ควรกับเจ้าหญิงไอ่คำ พญาศรีเชียงเชิดและเจ้านางจามปาเห็นสายตาทั้งสองมองกันก็รู้ว่า ทั้งสองน่าจะต้องปรับความเข้าใจกัน จึงเปิดโอกาสให้ไอ่คำและผาแดงมาคุยกันที่ด้านหน้า ผาแดงขอโทษไอ่คำที่ไม่บอกความจริงว่าเป็นเจ้าชายแห่งเมืองผาโพง และได้มอบกำไลให้เป็นสื่อแทนใจให้กับไอ่คำ ทำให้พังคีรับรู้ได้ด้วยจิต ก็นึกโมโห ที่ถูกผาแดงแย่งนางคำกองอดีตเมียรัก จึงแปลงร่างเป็นนาค ผาแดงจึงเข้าสู้กับพังคีในร่างของพญานาค แต่ผาแดงมีกิจนาคราชที่เป็นอาวุธที่สามารถปราบพญานาคได้ ทำให้ภาคินกลัวว่าพังคีจะเป็นอันตรายก็เลยเข้ามาช่วยอีกแรง พรานกงเห็นงูใหญ่ก็ไล่อาคมเข้าช่วย และให้เชือกบ่วงอาคมเข้าไปรัดคอพังคี จนพังคีและภาคินต้องรีบหนีเพราะสู้พรานกงไม่ได้ ไอ่คำเห็นผาแดงที่เจ็บตัวจึงพามารักษาที่ห้อง เมื่อทั้งสองได้อยู่ใกล้ชิดและดูแลกัน ก็ยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ที่มีต่อกันนั้นมากยิ่งขึ้น ยิ่งผาแดงและไอ่คำมีใจกันมากขึ้นเท่าไหร่ พังคียิ่งรับรู้ได้ก็ยิ่งเจ็บปวด พังคีที่โดนเชือกอาคมรัดที่คอ แทนที่จะกลับเมืองบาดาลไปก่อน ไม่ยอมฟังคำทัดทานของภาคิน ทำให้พังคีกลับไปหาไอ่คำที่เรือนด้วยความหึงหวง ไอ่คำที่กำลังจิบประตูห้อง พังคีจึงบุกเข้ามาในห้องทันที พังคีได้รับบาดเจ็บ ไม่เห็นไอ่คำก็ร้องเรียกคำกอง และจะเข้าไปกอดไอ่คำ แต่ไอ่คำจำพังคีไม่ได้แล้วก็กลัวมาก จึงผลักพังคีออกไปและร้องเรียกให้คนมาช่วย พังคีได้รับบาดเจ็บก็รู้ว่าถ้าอยู่ต่อคงไม่ดีนัก จึงรีบหนีออกจากห้องของไอ่คำและรีบกลับไปยังเมืองบาดาลทันที เพื่อเร่งบำเพ็ญเพียรเอาเชือกอาคมออกจากคอ ต่อมาพญาศรีเชียงเชิดรู้สึกเป็นห่วงไอ่คำอยากจะให้ไอ่คำได้ครองคู่กับคนที่ดีทำให้พญาศรีเชียงเชิดได้กำหนดวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันงานบุญบั้งไฟ โดยมีเงื่อนไขว่า งานบุญบั้งไฟในปีนี้จะมีเดิมพันครั้งใหญ่ จึงออกใบประกาศไปแจ้งให้เมืองต่างๆ ให้มางานบุญบั้งไฟ เพื่อทำบั้งไฟจุดแข่งขันกันที่เมืองเอกชทีตา เพื่อจุดถวายพญาแถนผู้เป็นใหญ่ในชั้นฟ้า ให้ดลบันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล และว่าถ้ามีใครสามารถจุดบั้งไฟได้สูงสุด ก็จะได้กรรมสิทธิ์ในตัวของเจ้าหญิงไอ่คำไปได้ทันที ทำให้ผู้ที่อยากได้เจ้าหญิงไอ่คำไปเป็นคู่ครองได้เข้ามาแข่งขันในงานบุญบั้งไฟกันอย่างมากมาย ทั้งเจ้าชายและผู้ครองเมืองต่างๆก็ล้วนแต่อยากจะได้ไอ่คำมาเป็นคู่ ซึ่งในงานนี้ผาแดงเจ้าชายแห่งเมืองผาโพงก็ลงแข่งบุญบั้งไฟด้วย และต้องเอาชนะการแข่งขันครั้งนี้ให้ได้ เพราะเดิมพันด้วยหัวใจ ไอ่คำและมณีรินให้กำลังใจผาแดงและเชื่อมั่นว่าผาแดงจะต้องชนะ การประกาศหาคู่ให้ลูกสาวของพญาศรีเชียงเชิดนั้นล่วงรู้ไปถึงพังคีทำให้พังคียอมไม่ได้ที่ต้องเสียคนรักไป และคนที่พังคีกลัวมากที่สุดก็คือผาแดงที่มีใจให้กับไอ่คำ ทำให้ในวันงานบุญบั้งไฟ พังคีพร้อมด้วยพาคินทหารคนสนิทได้ขึ้นมาบนเมืองมนุษย์เพื่อจะมาขัดขวางผาแดงไม่ให้ไปทันงานแข่งบุญบั้งไฟ ในงานพิธีเจ้าหญิงไอ่คำก็ยืนรอผาแดงอยู่กับมณีรินได้แต่ชะเง้อมองหาผาแดงหาเท่าไหร่ผาแดงก็ยังไม่มามณีรินก็ปลอบใจน้องสาวให้ใจเย็นๆเพราะยังไงผาแดงก็ต้องมาแน่ๆส่วนผาแดงนั้นที่กำลังเดินทางมากับผาเวียงก็ถูกพังคีและพาคินเข้าขวางทางที่ผาแดงจะไปงานบุญบั้งไฟ ผาแดงไม่เคยเจอพังคีมาก่อนจึงเห็นว่าพังคีไม่น่ามาดีก็แปลกใจว่าทำไมถึงมาขวางทางไม่ให้ข้าไป พังคีจึงแสดงตัวว่าไอ่คำเคยเป็นเมียของเขามาก่อนและจะมาตามหาเมียกลับไป ทำให้ผาแดงไม่ยอมจึงเกิดการต่อสู้กัน พังคีเรียกนาคที่เป็นบริวารขึ้นมาล้อมผาแดงและผาเวียงเอาไว้ทุกด้านบริวารนาคกลายร่างเป็นคนเข้าสู้กับผาเวียง ส่วนพังคีก็ใช้พลังของนาคเข้าสู้กับผาแดงที่มีกริชนาคราชเป็นอาวุธ การต่อสู้เป็นอย่างดุเดือดพอที่จะถ่วงเวลาไม่ให้ผาแดงไปทันงานบุญบั้งไฟ ทำให้พญาศรีเชียงเชิดมองดูเวลาว่าเวลานี้ก็เนิ่นนานมาพอสมควรแล้วเราควรจะเริ่มจุดบั้งไฟกันได้ แม้เจ้านางจำปาจะขอร้องว่าให้รอผาแดงอีกหน่อยก็ตาม พญาศรีเชียงเชิดประกาศทันทีว่าให้เริ่มการแข่งขันกันได้ เจ้าหญิงไอ่คำและมณีรินน่าเสียเพราะถ้าผาแดงไม่มาแข่งเธอก็ต้องตกเป็นคู่ครองของชายอื่น บั้งไฟได้ถูกจุดขึ้นสู่ท้องฟ้าเพื่อแข่งขันกันว่าบั้งไฟของใครจะขึ้นสูงกว่ากัน ผาแดงเมื่อมาไม่ทันการแข่งขันแต่ผลการแข่งขันบั้งไฟก็ได้ผลออกมาว่าคนที่ชนะได้เป็นอาของไอ่คำทำให้ไอ่คำไม่ต้องตกเป็นคู่ครองด้วย เมื่อเสร็จสิ้นงานบุญบั้งไฟผาแดงก็มาหาไอ่คำและเล่าเรื่องว่าเขาถูกขัดขวางให้มาไม่ทันงานแต่เรื่องนี้พญาศรีเชียงเชิดไม่พอใจผาแดงมาก จึงคิดอยากจะยกไอ่คำให้กับเจ้าชายเมืองอื่นทำให้ไอ่คำเสียใจมาก ผาแดงจึงปลอบใจไอ่คำว่า จะสู้เพื่อหัวใจของพี่ให้เราได้ครองคู่กัน และดึงตัวไอ่คำเข้ามาจูบด้วยความรัก ไอ่คำซาบซึ้งกับความรักที่ผาแดงมีให้ ร้องไห้และสัญญาว่าน้องก็จะขอทำตามหัวใจของน้องเหมือนกัน ทั้งสองเขากอดกันด้วยความรัก จากนั้นผาแดงก็เตรียมไปสู่ขอไอ่คำมาเป็นเมีย ระหว่างที่ผาแดงกับผาเวียงมาที่เมืองของไอ่คำ ก็ถูกพังคีเข้ามาขวางเอาไว้อีก ผาแดงประกาศว่าให้ถอยไป ข้าจะจัดขบวนแห่ขันหมากมาสู่ขอเจ้าหญิงไอ่คำไปเป็นเมียของข้า ทำให้พังคีโมโห ไม่ยอมให้ผาแดงไปสู่ขอไอ่คำได้ ทำให้ทั้งสองเกิดการต่อสู้กันขึ้นอีกครั้ง ผาแดงได้เอาชนะพังคี และได้สู่ขอเจ้าหญิงไอ่คำมาเป็นคู่ครอง สร้างความเสียใจให้กับพังคีมาก พังคีทนคิดถึงไอ่คำไม่ได้ จึงขึ้นมาที่เมืองมนุษย์อีกครั้ง แต่ในครั้งนี้แปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ไปอยู่ใกล้ๆไอ่คำ ไอ่คำเห็นกระรอกเผือกที่น่ารักน่าเอ็นดู ก็เกิดพึงพอใจอยากจะได้ จึงได้สั่งให้นายพรานตามจับกระรอกนั้นมา แต่จนแล้วจนรอดก็ยังจับกระรอกเผือกไม่ได้เสียที เพราะกระรอกวิ่งหนีไวมาก นายพรานได้ติดตามกระรอกเผือกมาเพื่อจะนำมาถวายให้ไอ่คำ แต่ด้วยเวรกรรมแต่ชาติปางก่อนที่ได้ตามพังคีมาทัน ระหว่างที่กระรอกเผือกกัดกินผลมะเดื่อสุกอยู่ด้วยความหิว นายพรานก็ได้เล็งหน้าไม้อาบยาพิษ ยิงไปที่กระรอก ทำให้กระรอกเผือกถูกยิงตกลงมาตาย พังคีที่อยู่ในร่างกระรอกเผือกรู้ตัวดีว่า นี่คงเป็นผลกรรมของเขาที่เขาไม่เชื่อพ่อที่บำเพ็ญเพียรอยู่ในถ้ำจนครบ100 ปี ทำให้เขารู้ตัวดีว่าไม่รอดแน่ จึงสั่งความให้พาคินก่อนตาย ให้กลับไปที่เมืองบาดาลเพื่อไปบอกให้พ่อรู้และขอโทษ จากนั้นก่อนที่พังคีจะตายลง พังคีได้อธิษฐานว่า ขอให้เนื้อของเขามีมากมาย 8,000 เล่มเกวียน มากพอที่จะเลี้ยงผู้คนในทั้งเมืองอย่างทั่วถึง เมื่อกระรอกเผือกได้สิ้นใจตาย นายพรานจึงเอาไปให้ไอ่คำ ไอ่คำเห็นกระรอกเผือกตายก็น่าสงสารร้องไห้เสียใจ ผาแดงเข้ามาปลอบใจไอ่คำว่ามันคงถึงคาดมันแล้วล่ะ อย่าเสียใจไปเลย ไอ่คำโทษว่าเป็นความผิดของตัวเอง ถ้าไอไม่อยากได้เจ้ากระรอกตัวนี้ เจ้ากระรอกก็คงไม่ต้องมาตายเยี่ยงนี้ ผาแดงไม่อยากให้ไอ่คำเสียใจ จึงให้นายพรานนำกระรอกออกไปเพื่อแบ่งกัน นายพรานจึงเอากระรอกเผือกมาแล่เนื้อและนำมาย่างกินเพื่อแบ่งกันกิน ผู้คนในเมืองต่างพากันกินเนื้อกระรอกอย่างอร็ดอร่อย แต่พรานกง เฒ่าเหิน รวมทั้งปุโรหิตต่างก็รู้สึกแปลกใจ ว่ามันแปลกๆว่าเนื้อกระรอกขาวแล่เท่าไหร่ก็ยังไม่หมดเสียที ทั้งที่ตัวเล็กนิดเดียว การตายของพังคีล่วงรู้ถึงพญานาคศรีสุโธทำให้พญานาคศรีสุโธโกรธมากที่มนุษย์แล่เนื้อลูกชายย่างกิน จึงขึ้นมาจากเมืองบาดาลเพื่อมาถล่มเมืองที่ชาวบ้านได้กินเนื้อลูกชายให้พังพินาศ เสียงดังครืนคืนเหมือนฟ้าจะถล่ม พญานาคศรีสุโธดลบันดาลให้เกิดน้ำท่วมไปทั่วเมือง แผ่นดินแยกถล่มทลาย ผาแดงรีบควบม้าเจ้าสามคู่ใจมาหาไอ่คำเพื่อช่วยให้พ้นภัยนี้ออกจากเมือง เพราะเมืองกำลังจะล่มลงมาแล้ว ผาแดงพาไอ่คำขึ้นมาบนหลังม้า และมุ่งหน้าออกไปจากเมืองทันที พญาศรีเชียงเชิด เจ้านางจำปา ต่างก็ตกใจที่เมืองถูกพญานาคศรีสุโธถล่ม ระหว่างทางที่ผาแดงพาไอ่คำหนีมานั้น พญาศรีสุโธก็ตามมาเพื่อจะมาเอาชีวิตไอ่คำ จนในที่สุด ไอ่คำก็ถูกพญาศรีสุโธใช้หางฟาดตกลงมาตาย ต่อหน้าผาแดง ผาแดงเสียใจมากที่เห็นไอ่คำตาย จึงตรอมใจตายในเวลาต่อมา การที่ม้าสามเสียหลักนั้น ทำให้อวัยวะของม้าไปกระแทกถูกภูพานน้อยเป็นร่องลึก จนกลายเป็นต้นลำห้วยสามพาดตั้งแต่บัดนั้นมา และชาวเมืองนับแสนก็ถูกฝังตัวอยู่ใต้หนองน้ำนั่นเอง บ่วงกรรมที่พังคีผาแดงไอ่คำที่กระทำมานั้น แม้นเวลานี้จะล่วงเลยมานับพันปีแล้ว ในที่สุดทั้งสามก็มาเกิดร่วมกันใหม่ เพื่อสะสางปมรักปมแค้นในอดีต ทั้งไอรดา คำสิงห์และกรวิทย์ในชาตินี้จะต้องมาชดใช้บ่วงกรรมและถอนคำสาปเพื่อปลดปล่อยวิญญาณชาวเมืองที่จมอยู่ใต้บาดาล ติดตามกันได้ผาแดงนางไอ่ EP ที่ 3 ถึง EP ที่ 6 ที่ใช้ในวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคมจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคมนี้นะคะ ทางช่องวัน31 เวลา 1 ทุ่มตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้าค่ะ